สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊พรจะมาจับหอยอีกแล้วค่ะ <laughs> วันนี้ก็รับออเดอร์มาหอยไซส์เหรียญบาทจ้ะ นี่ค่ะ จะมาจับบ่อนี้จ้ะ เดี๋ยวรอข้าวปั้นมาจับนะคะ เพราะว่าหอยชุดนี้เป็นเป็นหอยของข้าวปั้นกับของคาดจ้ะ ที่ไปปล่อยตรงนู้นอีกนะคะ จุดนี้อีกนะจ้ะ อ่ะ วันนี้จะมาจับอ่ะจ้ะ เดี๋ยวเด็กๆเขากินข้าวอยู่ค่ะ ก็เลิกโรงเรียนมาพอดี ก็บอกเลยไปไปเจ็บหอยไปจับหอย <laughs> มีออเดอร์เข้าประมาณนี้จ้ะ ก็เลยมานั่งรอว่าจะให้จับยังไงค่ะ ต้องต้องบอกว่าเอ่อหอยบ่อนี้นะ อ่ะ ต้อง ต้องเอา พัดลมอะใบพัดลมอะจ้ะตักตักเอา แล้วก็บอกวิธีการนับ <laughs> ที่จริงเขาก็ทำทำได้แล้วค่ะ ต้องมาควบคุม แล้วแล้วจะสอนวิธีจำศีลแล้วก็ อ่า วิธีจำศีลทำยังไง แต่แพ็คหรือส่งนะเดี๋ยวแม่ทำให้ ตอนนี้ก็คือเริ่มทีละ step ให้เด็กๆอะค่ะ <laughs> สอนให้รู้จะได้ช่วยเราไปด้วยจ้ะให้ให้เด็กๆมีรายได้ด้วยจ้ะส่วนของเด็กก็อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของของแม่ก็อีกส่วนหนึ่งค่ะ แม่จะส่งไข่กับส่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ แต่เด็กๆน่ะ คืออ่าเอาหอยเอาไข่มาอนุบาลนะจ๊ะ อนุบาลอยู่นี่แหละค่ะ กระชังผ้าดำจะพวกนี้จ้ะที่เอาขึ้นมาวันนั้นนะจ๊ะ เริ่มโตแล้วนะคะ <laughs> เด็กๆเขาก็พอโตได้เหรียญบาทประมาณนี้จ้ะก็จับไปลงกระชังเหมือนกับวันนั้นที่เอาไปลงอะจ้ะ แล้วอีกอย่างตรงนี้น่ะ เอ่อมันจะร่มร่มรื่นนะจ้ะหอยก็อยู่แบบสบายจ้ะเพาะเพาะแล้วก็ได้พันสองพันตัวก็จับลงไปประมาณนี้จ้ะออเดอร์เข้าแต่ละครั้งก็ประมาณพันสองพันตัวแต่ละครั้งนะคะบางทีก็เยอะกว่านั้นอีกก็เลย ขยายไปเรื่อยๆจ้ะ คือจะสอนวิธีการอนุบาล ไข่กี่วันเขาแตกตัวให้เด็กๆทำไปจ้ะ เป็นรายได้ในการเรียน <laughs> ไม่งั้นก็ไม่เป็นสักทีเนาะค่ะ ต้องต้องขยันทำประมาณนี้จ้ะ ถ้าถ้าไม่ ถ้าไม่ลงมือปฏิบัติ ถ้าเห็นแต่แม่ทำอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ ก็ต้องทำไป จะประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวจับหอย จับหอยรอเด็กๆก่อนว่าไซส์ไหนเป็นไซส์ไหนนะคะ จะประมาณเดี๋ยว ตรงนี้จ้ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ในการจับ <laughs> ตรงนี้ก็เป็นน้ำ ชื้นๆหน่อย อันนี้ใบปอสาที่เอาลงให้เขากิน ลงบ่อนี้ก่อน นี่ค่ะ ขนาดไซส์หอย นี่ค่ะ เสียงคนข้างบ้านนะไม่เป็นไร <laughs> นี่ค่ะ เจ๊พรก็จะทำไปเรื่อยๆตักไปเรื่อยๆนะคะรอดู เดี๋ยวอยู่นั่นก่อน วัวก็ร้องนะคะ <laughs> ไปทำไป ขนาดเขาสวยๆจ้ะ ถ้าอยู่ตรงนี้เปลือกเขาจะบางจ้ะ เนี่ย สวยมากเลย อ้วนก็อ้วนนะจ๊ะ ดูเขากินอาหารอ้วนมากเลย เพราะว่าอาหารเจ๊พรเนี่ยไม่เคยขาดเลยนะคะ เดี๋ยวขยับกล้องอีกค่ะ จะได้อยู่ จะได้ใกล้ๆ นี่ค่ะ จับได้แล้วก็ไปใส่กระมังไว้ค่ะ ดอกจอกก็ตักออกเลยจ้ะ เอาเอาให้บ่อนี้ไว้ก่อนเลยจ้ะ เพราะบ่อนี้ก็ใกล้ใกล้จะหมดแล้วจ้ะ บ่อนี้หอยก็เยอะนะคะ หอยตัวน้อยๆ นี่ค่ะ รุ่นนี้ค่ะ รุ่นห้าสิบตังค์ แล้วก็สลึง <laughs> บ่อนี้ก็กินได้ หาไม้รอง เพราะว่าฝนตกอะจ้ะ เดี๋ยวลื่น ฝนตกทุกวันเลยจ้ะ เราก็เอาดอกจอกบ่อนี้ไปใส่บ่อนั้นจ้ะ เป็นการคัดหอยไปด้วย ทั้งเสียงเด็กเสียงวัวเลยจ้ะ <laughs> วัวก็อยากเข้าเข้าคอกแล้วจ้ะ ว่าเฉอะแฉะมากเลยจ้ะฝนตก ดอกจอกงามๆจ้ะนี่จ้ะ หอยอ้วนมากเลย นี่จ้ะ อ้วน ที่จริงถ้าเอามาเอาตอนเขากินใบปอสาเยอะๆดีนะคะ แต่ใบปอสาหมด พอดีออเดอร์เข้าวันนี้ไม่มีเวลาไปเอาใบปอสาจ้ะ <laughs> ก็เลยจับอย่างนี้ พอดีจะได้เอาผักใส่บ่อนี้ด้วย แล้วจะไปเอาผักใหม่มาใส่อีก มาใส่บ่อนี้ บ่อ บ่อนี้อีกเหมือนเดิมมาจ้ะ แล้วก็อนุบาลอีก ประมาณนี้จ้ะ เก่าไปใหม่มาอย่างนี้จ้ะ ทำสืบไปเรื่อยๆ ไม่ใช่แม่จะตักเสร็จก่อนเหรอ <laughs> พากันกินข้าวยังไม่เสร็จเลย เขาจะเกาะกลุ่มกันอยู่นะคะ นี่ค่ะ ต้องเอา เส้นตำลึง นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้เขาปั้นกับวัวเข้าคอกก่อนก็ได้แล้วค่อยมาจับ จ้ะเวลาเขาอยู่เขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ เอาง่าย กินอาหารก็อยู่ด้วยกัน นะคะ ปั้น ปั้น ไปเอาวัวขึ้นคอกหน่อยไป มันร้องน่ะ แม่กำลังเอ่อลง YouTube อยู่นี่ กำลังอัด YouTube อยู่ ลงคลิปอยู่ เอาค่ะเหรอ
ครีม นางฟ้า
ไปเอาวัวเข้าคอกก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็มาตักลงน้ำเลย
น้ำบอกปั้นเหนือ
ฮะ
ถ่ายน้ำบอกที่เหนือ
ไม่ไม่ต้องเอาออกน้ำแม่เพิ่งปล่อยเข้าเมื่อวานนี้พอดีมีออเดอร์แม่ก็เลยมา จับตรงนี้แหละ ง่ายดีมันค่ำแล้วเพิ่งรับออเดอร์จ้ะ เพิ่งรับออเดอร์เข้า เอาตรงนี้แหละ ง่ายดีแล้วก็สวยด้วย แล้วก็ไปให้ ลูกค้าแบบสวยๆไปเลย ดูบอกกระชังผ้าดำนี่จะสวย เอาเอาขึ้นไปนี้คือจำศีลเลยนะคะ เอาขึ้นไปแล้วเอาจำศีลเลย ไม่ต้องไปล้างไปอะไรเลยจ้ะเพราะว่าน้ำบ่อบ่อผ้าดำนี่จะสะอาดจ้ะ เจ๊พรจะทำให้สะอาดตลอด คือจะปล่อยน้ำใหม่ไล่น้ำเก่าออกไปตลอดเลยนะคะ ประมาณนี้ เอาผักลง ข้างๆให้เยอะๆเลย ค่ะวันนี้เจ๊พรก็พื้นที่แบบฝนตกตลอดเวลาจ้ะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะจะทำการตัก <laughs> เก็บหอยให้ได้ตาม ตามออเดอร์จ้ะ วันนี้เจ๊พรก็ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจ๊พรด้วยค่ะสวัสดีค่ะ